ยังคงติดตามความคืบหน้ากันต่อเนื่องครับสำหรับคดียิงตำรวจทางหลวงเสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บหลังมีการออกหมายจับตำรวจ 6 นายที่พบว่ามีความเกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือกำนันนก ในการหลบหนีปกปิดหลักฐานหลังเกิดเหตุ นอกจากนี้ครับยังพบว่ามีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ซึ่งเป็นพนักงานราชการเรือนจำกลางราชบุรี มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยล่าสุดนั้นนะครับกรมราชทัณฑ์ได้มีคำสั่งด่วนให้ออกและเลิกจ้างไว้ก่อนแล้ว ซึ่งเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาครับ นายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีและโฆษกประจำกรมราชทัณฑ์เปิดเผยครับว่า จากกรณีที่มีข่าวปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุยิงตำรวจทางหลวงเสียชีวิตที่บ้านกำนันนกจังหวัดนครปฐม โดยเป็นผู้นำเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดภายในบ้านของกำนันนกโยนทิ้งน้ำนั้น ทางกรมราชทัณฑ์ได้รับการรายงานจากผู้บัญชาการเรือนจำกลางราชบุรี ในเรื่องดังกล่าวว่า ได้ดำเนินการตรวจสอบแล้ว พบว่าบุคคลดังกล่าวที่อยู่ในคืนเกิดเหตุ คือนายทิตินันท์อินต้นวงเป็นพนักงานราชการที่มาปฏิบัติหน้าที่ในเรือนจำกลางราชบุรี เมื่อต้นเดือนตุลาคม 2565 ยังทำงานไม่ถึงปี และไม่ใช่เจ้าหน้าที่เรือนจำกลางเขาบินตามที่เป็นข่าว ซึ่งขณะนี้ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวไว้แล้ว โดยอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ได้สั่งการให้เรือนจำประสานขอหลักฐานการจับกุมและการควบคุมตัว จากเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยด่วน เพื่อเร่งดำเนินการออกคำสั่ง ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรง และให้ออกจากราชการไว้ก่อน รวมถึงยกเลิกสัญญาจ้าง และในส่วนของการดำเนินคดีอาญาขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป ทั้งนี้ครับรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์นั้นกล่าวย้ำครับว่ากรมราชทัณฑ์ไม่ปกป้องผู้กระทำผิดอย่างแน่นอน การกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงต้องลงโทษขั้นเด็ดขาดสำหรับเรื่องนี้นั้นความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ต้องติดตามกันต่อครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ